เรื่องใหญ่ วินัยไกรบุตรเจอทางตันเจ้ากรรมคนที่7ไม่อโหสิให้ จากกรณีเรื่องราวของเมฆวินัยไกรบุตร นักแสดงชื่อดังที่ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง และได้ให้อ.ไพศาลหมอพื้นบ้านจังหวัดลำพูน เปิดกรรมนิมิตกรรมให้จนได้รายชื่อ7เจ้ากรรมที่ต้องขอขมา โดยตอนนี้เดินทางมาถึงคนที่7แล้ว ล่าสุดในคลิปรายการของหนุ่มคงกระพันได้เปิดใจ ดร.อิมรอน มลูลีน ศาสนาจารย์ด้านอิสลามท่านกล่าวในคลิปว่า เวลาขอโทษกับพระเจ้าทำได้โดยตรงคือไปที่มัสยิด ทางอิสลามเราไม่มีสื่อกลาง เราขอพระเจ้าโดยตรงสิ่งที่เราทำผิด เราก็ขอกับพระเจ้าโดยตรง แล้วก็อย่าไปทำอีก ขออภัยจากสิ่งที่เคยทำหลักศาสนาเป็นแบบนั้น มีคำกล่าวมีหลักการที่เขาสอนในอิสลามมีคำว่ามาอับ คือการให้อภัยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่คุณวินัยไกรบุตรมีเจ้ากรรมนายเวรอีก2คนที่เป็นมุสลิม ท่านหนึ่งเสียไปแล้วอีกท่านหนึ่งก็มีชีวิตแต่ท่านบอกว่าไม่มีเรื่องชาติที่แล้ว ไม่อนุญาตให้ทำ ถ้าคุณวินัยจะมาขอทำแก้กรรมกับอาจารย์ อาจารย์จะตอบว่าไม่มีเรื่องชาติก่อน เราไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติ แต่อาจารย์จะขอพรให้หายจากโรคร้ายที่เขาเป็นอยู่ ผมจะลูบหัวเขาไม่ต้องอโหสิกรรมหรอก อาจจะเป็นกำลังใจให้เขาก็ได้ คือทางศาสนาอิสลามเราเชื่อแบบนี้